ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะสมาชิกของเรานะคะก็จะมีน้องอะตอมนะคะมีน้องลูกพันธุ์มีน้องซันมีน้องนาดาแล้วก็มีน้องนาปีนะคะค่ะและสำหรับภาพแรกของเราในวันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะมาอ่านออกเสียงกันก่อนนะคะ สำหรับอ่านออกเสียงของเราในวันนี้มาดูนะคะว่าเขาก็จะพาเด็กมาอ่านออกเสียงเกี่ยวกับอะไร นี่เลย เดี๋ยวต้องทำเป็นจอใหญ่ให้สักครู่นะคะ มาแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะมาอ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษนะคะจากตัว A ถึง Z เลยนะคะจะมีตัว A พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว A พิมพ์เล็กจนถึงตัว Z พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว Z พิมพ์เล็กนะคะ การอ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษเด็กๆจำได้ไหมคะว่าอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวคะ มีใครจำได้บ้างตอนเช้าต้องพาท่องทุกวันเลยนะ อักษรภาษาอังกฤษนะคะจะมีทั้งหมด26ตัวนั่นเองมาดูตัวที่1กันเลยนะคะ สำหรับตัวที่1ตัวนี้นะคะก็คือตัว A เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ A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  ต่อมา อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะก็คืออักษรภาษาอังกฤษตัว B นะคะจะเป็นตัว B พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว B พิมพ์เล็กนะคะ B B
บีเบอร์
เก่งมากเลย B B
บีเบอร์
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้คือตัวอะไรเด็กจำได้ไหมคะ
ส
ตัวนี้ง่ายมากๆเลย
ี
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้ก็คือตัว
สี
C นั่นเองจะเป็นตัว C พิมพ์ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีตัว C พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะเด็กๆอ่านออกเสียงตามพวกนะ
พูดดัง
C K
เซ เคอร์
เก่งมากเลย C K
เซ เคอร์
เก่งมากเลยค่ะนาปีต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาก็คือตัว D นะคะจะเป็นตัว D พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว D พิมพ์เล็กนะคะ D D
ดีเดอ
D D
ดีเดอ
เก่งมากเลยค่ะตัวต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้ก็คือตัว E นั่นเอง ตัว E จะเป็นตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็คือตัว E พิมพ์เล็กนะคะ E A
อี เอ
E A
E A.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้ก็คือตัว F นะคะ ตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว F พิมพ์เล็กนะคะ F
F.
F
F.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว G นะคะตัวนี้จะเป็นตัว G พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว G พิมพ์เล็กนะคะ G เก
C G
G เก
C G.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว H นะคะ ตัว H พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว H พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ H
S
H
H.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือตัว I นั่นเองตัว I นะคะในภาพตรงนี้นะคะ จะเป็นตัว I พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว I พิมพ์เล็กนะคะทีนี้เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ I E
I E
I E
I E.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว J นะคะ จะเป็นตัว J พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว J พิมพ์เล็กนะคะ J J
C J
J J
C J.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว K นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว K พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว K พิมพ์เล็กนะคะ K K
K
K K
K K.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว L นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว L พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว L พิมพ์เล็กนะคะ L
L
L
L.
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะก็คือตัว M นะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัว M ตัวนี้จะเป็นตัว M พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว M พิมพ์เล็กนะคะ M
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 เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมา ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว N นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว N พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัว N พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ N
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 เก่งมากเลย
ครูพูดเป็นซี่
ต่อมา อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือตัว O นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว O พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว O พิมพ์เล็กนะคะ O อ
O ออก
O อ
O ออก
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือตัว P นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว P พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัว P พิมพ์เล็กนะคะ P P
P
P P
P
เก่งมากเลย ต่อไปอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คืออักษรภาษาอังกฤษตัว Q นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Q พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือตัว Q พิมพ์เล็กนะคะ Q K
Q
Q K
Q
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว R นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว R พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว R พิมพ์เล็กนะคะ R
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 เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว S นั่นเอง ตัว S นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว S พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว S พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ S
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 เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว T ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว T พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว T พิมพ์เล็กนะคะ Teacher
Teacher.
Teacher
Teacher.
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คืออักษรภาษาอังกฤษตัว U นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว U พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว U พิมพ์เล็กนะคะ U R
U R
U
นี่
R
ไหนอะ
U R
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือตัว V นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว V พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว V พิมพ์เล็กนะคะ V
วี
นี่ดูเพื่อน
น
V
เต็ม
วี
เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้นะคะ ก็คือ W นั่นเองอักษรภาษาอังกฤษตัว W นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ W พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือ W พิมพ์เล็กนะคะ W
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 เก่งมากเลย ต่อไปอักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาตัวนี้ ก็คืออักษรภาษาอังกฤษตัว X นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว X พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว X พิมพ์เล็กนะคะ X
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 เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะก็คือตัว Y นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัว Y พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว Y พิมพ์เล็กนะคะ Y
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 เก่งมากเลย ต่อมาอักษรภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัว Z นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Z พิมพ์ใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว Z พิมพ์เล็กนะคะ Z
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 เก่งมากเลย ทีนี้เราก็ได้อ่านออกเสียงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้อ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับอักษรภาษาอังกฤษของเราจะมีทั้งหมดกี่ตัวไหนใครจำได้20เท่าไหร่คะ 20เท่าไหร่เอ่ยคุณเฟื่องพาท่องทุกวันเลยนะ
16
เก่งมากเลยค่ะนาปีสำหรับอักษรภาษาอังกฤษของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 26 ตัวนั่นเองนะคะ เด็กๆจะต้องจำให้ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเพิ่งจะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนนับเลขนะคะ เดี๋ยวเราจะนับเลข1ถึง20เลยนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนต้องพาเด็กๆนับถึง20แล้วใช่ไหม เด็กๆพร้อมกันหรือยัง
แล้ว
ไหนใครนับเลขได้นับโชว์คุณพ่อคุณแม่เลยนะ เสียงดังๆเลยนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาแบบนี้เลยกำนิ้วเลย นับเลข1ถึง20พร้อมกันนะคะ เอาเป็นภาษาไทยก่อนนะ1 2 3 1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
ห้า
6
หก
เร็ว
7
เจ็ด แป
8
ด
9
เก้า
ๆนะ
สิบ
10 แล้วก็ต่อด้วย11
เอ็ด สิบ
12
สอง
สอง
13
สาม
14
สี
สี่
่
หลับตา
15
ห้า
สี่
16
หก
17
เจ็ด
18
แปด
19
เก้า
20
10
เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมานับเลข1ถึง20เป็นภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนับเลข1ถึง20เป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเลยนะ1 2 3 one
One, two,
three
three,
four
four,
five
five,
six
six,
seven
seven,
eight
เดี๋ยวไม่ทำอะไรเลย
eight, nine,
10
ten,
แล้วก็ต่อด้วยนะคะ e อะไร
11
11
11,
12
12,
13 14
13,
15
15,
16
16,
17
17,
18
18,
19 20เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ค่ะสำหรับการอ่านออกเสียงนะคะ หรือว่าการนับเลขนะคะครูเฟื่องอาจจะอ่านออกเสียงเพี้ยนนะคะเพราะว่าเฟื่องอาจจะไม่ใช่เจ้าของของภาษานะคะ เดี๋ยวทีนี้ครูเฟื่องจะอธิบายให้สำหรับผู้ปกครองนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะที่เพิ่งจะเข้ามานะคะ แล้วก็เด็กๆที่เพิ่งจะเข้ามานะคะ ในการเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันทั้งหมด 3 รอบนะคะ รอบที่ 1 ในเวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงนะคะ รอบที่ 2 เราจะมาเจอกันในเวลา 9 โมง 50 นะคะ ถึง 10 โมง 30 นาทีถึง 10 โมง 30 นาทีนะคะ แล้วก็รอบที่ 3 เราจะมาเจอกันในช่วงเวลาบ่ายโมงนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เราจะได้เรียนคาบวิชาการบ้านนะคะ ในเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสองครึ่งนะคะ แต่ว่า ครูเพิ่งคิดว่ากลัวมันจะ สายเกินไปนะคะ เดี๋ยวเด็กเขาจะไม่สนใจก็เลยเดี๋ยวมาเจอกันในเวลาบ่ายโมงนะคะ ผู้ปกครองทุกคนสะดวกไหมคะ หรือว่าอยากได้เร็วหรือว่าอยากได้ช้ากว่านี้ก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ในเวลาคาบการบ้านเดี๋ยวเราจะมาตกลงกันนะคะ ว่าเราจะมาเจอกันกี่โมง ถ้างั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันบ่ายโมงนะคะ ในคาบการบ้านนะคะ
เจอกันบ่ายโมง
ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะและ สำหรับ คาบแรกนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือเวลา อีก 7 นาทีนะคะ และเดี๋ยวก็จะมาทบทวนสีดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาทบทวนสีนะคะ ว่าเด็กๆจำสีได้หรือเปล่า ทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าเขาต้องใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วสีฟ้าภาษาอังกฤษเด็กๆจำได้ไหมว่าสีฟ้าภาษาอังกฤษคืออะไร
ปู
ดูสีฟ้าเก่งมากเลย ผมของเราสีอะไรคะ
สีดำ
สีดำแล้วสีดำภาษาอังกฤษคืออะไรเด็กๆจำได้ไหม
แดง
อะไรนะคะ
แดง
black สีดำเก่งมากเลย
ชุดไทย
สวัสดีครับน้องภู สีดำภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ black สีดำนั่นเอง ทีนี้สีนี้นี่เลยคอเสื้อของตรงนี้สีอะไรสีนี้คือสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาวแล้วสีขาวภาษาอังกฤษคืออะไรเด็กๆจำได้ไหม
ป้าย
ไว้สีขาวเก่งมากเลย แล้วทีนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าน้องซันใส่เสื้อสีอะไรคะ สีอะไรเอ่ย
อะไรอ่ะ
สีเขียวใช่ไหมคะ น้องซันใส่เสื้อสีเขียว แล้วสีเขียวภาษาอังกฤษคืออะไรเด็กจำได้ไหมคะ
Green
Green สีเขียวเก่งมากเลย แล้วทีนี้จะมีนาปี
นี่
มีลูกพันธุ์แล้วก็มีอะตอมใส่เสื้อสีเดียวกันเลย เสื้อสีอะไรคะ สีอะไรเอ่ย
สีชมพู
ใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหมคะ แล้วสีชมพูภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
Pink
Pink สีชมพูเก่งมากเลย ทีนี้ สีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษคืออะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
Orange
Orange สีส้มเก่งมากเลย แล้วสีเหลืองล่ะคะ
Yellow
Yellow สีเหลืองเก่งมากเลยค่ะ สีน้ำตาล สีน้ำตาลภาษาอังกฤษคืออะไรคะ Brown สีน้ำตาลเก่งมากเลย
ออก
สีแดงล่ะคะ
Red
Red สีแดงเก่งมากเลยค่ะนาปี ทีนี้เราทบทวนสีกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะพาเด็กมาทบทวนอวัยวะในร่างกายของเรา นี่เลย อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
Eye
Eye คืออะไร
ตา
Eye ตา แล้วนี้ล่ะคะ
ใช่
Ear
Ear คืออะไรคะ
หู
Ear หูเก่งมากเลย แล้วนี้ล่ะคะ
จมูก
Nose จมูกเก่งมากเลยค่ะ แล้วนี้ล่ะคะ
Mouth
Mouth ปาก แล้วนี้ล่ะคะ
Hand
Hand แปลว่าอะไร
มือ
Hand มือ
อีก400,000 Stay.
แล้วนี้ล่ะคะ อันนี้คืออะไร
Arm
Arm คืออะไรคะ
แขน
Arm แขนเก่งมากเลย แล้วนี้ล่ะคะ
ศีรษะ
ศีรษะภาษาอังกฤษคืออะไร
หัว
<laughs> Head ศีรษะ
โอ้เก่งแล้วพูดอยู่คนเดียว
ยัง
แล้วเท้าภาษาอังกฤษล่ะคะ เท้าภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
หู
ฟุตเท้าเก่งมากเลย อีกหนึ่งรอบนะคะ
มา
อันนี้คืออะไร
อาย
Eye ตา
ค่ะ
Ear หู
ค่ะ
Nose จมูก
Nose จมูก
Mouth ปาก
Mouth ปาก
Head ศีรษะ
Head ศีรษะ
Hand มือ
Hand มือ
Arm แขน
Arm แขน
ฟุตเท้า
เท้า
เก่งมากเลย ทีนี้สำหรับภาพชั่วโมงการอ่านออกเสียงนะคะ เดี๋ยวคงจะต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน ในชั่วโมงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นรายวิชาบูรณาการนะคะ แล้วเราจะมาเจอกันในเวลา 9:50 น.นะคะ เดี๋ยวก็ให้เด็กๆพักนะคะ 20 นาทีนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ
สวัสดีที่ไหน
คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันใหม่นะคะ 9:50 น. บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดี